สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชมวิธีในการบัดกรีสายแพนะครับ แต่ว่าจะถอนให้ดูตั้งแต่แรกไปเลยนะครับ อาการของเขาก็คือเราจะเห็นคราบสกปรกแล้วก็รอยบัดกรียังไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าผมเจอปัญหาเบื้องต้นเนี่ยก็คือมันมีจุดที่ช็อตกันนะครับ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่านะฮะ ตรงเนี้ยขวามือสุดนะครับ พินที่สมมุติว่าขวาสุดพินที่หนึ่งแล้วกันนะสมมุตินะนะครับ พินที่หนึ่งกับสองเนี่ยมันช็อตกันอยู่เห็นไหมฮะนิดนึง อันนี้นะครับเราก็จะเอาออกด้วย คราวนี้มาดูวิธีในการเอาออกก่อนครับ ก็เราใช้หัวแร้งนะครับ เป็นอุณหภูมิปกติ หัวแร้งแช่ธรรมดาเนี่ยนะฮะ ก็โฆษณานิดนึงนะครับ ใช้ Good ที คิว เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ซื้อได้จากร้านตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ก็คือร้านโชคชัยบ้านหม้อนะครับ ใน Shopee มีนะ โอเค ผมจะใช้หัวแร้งวางลงไปเลย แล้วก็วางหน้าลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับ อ่า ก็จะออกมาแล้วนะฮะ หลังจากนี้ก็เอาตะกั่วเก่าออกนะครับ ซึ่งออกได้หลายวิธีนะ ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็จะสะดวกกว่านะครับ ลวดซับตะกั่วนั่นเองนะ วางลงไปนะครับ แล้วรอ ไม่ต้องกด กดแต่ว่าไม่ต้องกดแรงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู แล้วก็ซับบริเวณตรงด้านสายแพรด้วยนะฮะ เอาละ ตอนนี้เราก็ได้ละ คราวนี้มาดูต้องทำความสะอาดทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้ ผมพยายามให้เขาโฟกัสนะ โฟกัสไหม โฟกัสไหม อ่า โอเค เห็นไหมฮะ มันสกปรกเห็นไหมครับ พวกสัญญาณจีสัญญาณทำบางทีมาจากตรงนี้นะ เครื่องนี้มาจากตรงนี้ ตอนแรกที่มาเนี่ยฟังแทบไม่ มันกวนใจมากนะครับ เราใช้ cotton bud นะครับ ชุบกับทินเนอร์บริสุทธิ์ แบบนี้ แล้วก็เช็ด ถ้าเราใช้ลวดซับตะกั่วเนี่ย มันจะ ถ้าเราซับหมดนะ มันจะไม่เหลือเป็นแบบเสี้ยนๆ มันก็จะดูเรียบร้อยแบบนี้นะฮะ แล้วก็หมุน cotton bud ไปด้วย จะได้ซับเอาความสกปรกออกทั้งหมดนะฮะ มาดูด้านที่เป็นสายแพรบ้าง ซึ่งก็จะ เกือบชัดแล้วกันนะอ่ะโอเค เห็นไหมฮะ คราบสีดำๆออกไปละ แล้วก็ตรงสันมันด้วยนะ ตรงสันด้วยนะครับ โอเค เอาละ เรียบร้อยละ ต่อไปเรามาล็อกสายแพกันก่อน โดยการบัดกรีหนึ่งจุดไปก่อนนะครับ หัวแร้งปลายหัวแร้งต้องสะอาดจริงๆนะ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมบัดกรีอันที่หนึ่งก่อน คราวนี้เดี๋ยวแนะนำนิดนึง ตะกั่วบัดกรีเนี่ย คือจริงๆใช้ได้ได้หมดแหละนะครับ ใช้อัลตราคอร์หรือว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าเกี่ยวกับระบบเสียงอ่ะนิดนึงนะ ผมใช้ตัวนี้แนะนำนะครับ ก็คือตะกั่วผสมเงินนะครับ มีเงินอาจจะมีน้อยแต่ถือว่ามีนะครับ ก็แน่นอนครับ เงินมันนำกระแสนำสัญญาณได้ดีใช่ไหมฮะ ก็ถึงจะสิ้นเปลืองกว่าแต่ก็น่าจะได้คุณภาพที่ดีกว่านะครับ น่าจะ แต่ตามสะดวกเลยนะครับ ใช้อะไรก็ได้นะ ผมล็อกด้านหนึ่งไปก่อน ล็อกโดยที่ผมก็ไม่ได้ไม่ต้องสนใจมันมากนะครับ จัดอะไรให้เรียบร้อยนะ ถ้ายังไม่ดีก็ลงไปใหม่อีกครั้งหนึ่งโอเคนะครับ แล้วก็มาที่ปลายอีกด้านหนึ่งโอเค ฟึบกดสายแพนลงไปให้แนบ รอบแรกไม่ต้องสนใจครับ สวยไม่สวย ต่อไปก็มาเริ่มทำนะครับ แต่ละ แต่ละพินนะ โอเค อันเนี้ยผมจะใช้เยอะ เพราะว่าผมจะใช้ความสามารถของฟลักที่อยู่ในตัวเขาด้วยนะครับ ถ้ามันมากไปเดี๋ยวเราปัดออกได้ โอเค ตรงนี้ซับออกสักหน่อยหนึ่งนะครับ จริงๆไม่ซับก็ได้ แต่ว่าจะได้ดูสะอาดหน่อยโอเคนะครับ แล้วก็สังเกตดูก่อนว่า เราใช้ความร้อนจากหัวแรงจนทำให้ฟลักเขาไหม้หรือเปล่า อย่างนี้มันไม่ไหม้นะฮะ ก็เช็ดจุดที่ไม่เรียบร้อยแค่นี้เอง คราวนี้ส่วนของฟลักนี่ไม่ต้องเช็ดออกนะครับ เว้นแต่ว่าเราทำแล้วมันใช้ความร้อนสูงเกินหรือว่าจี้ไว้นานๆเนี่ยฟลักมันจะเปลี่ยนสีจากสีใสๆไปเป็นสีเริ่มคล้ำแล้วนะฮะ บางครั้งไอ้ความคล้ำเนี่ยแหละมันจะทำให้มีสัญญาณเขาเรียก oscillation นะครับ เป็นสัญญาณรบกวนนะ เหมือนเสียงจี่เสียงฮัมอะไรพวกนี้นะครับ บางทีก็แก้ได้ง่ายๆโดยวิธีพวกนี้ครับ ทำความสะอาดให้ดีนะครับ พวกวงจรปรีไมค์พวกวงจรขยายนะครับ หรือแม้กระทั่งหัวเทป ในส่วนที่ยังไม่ได้ขยายสัญญาณเนี่ย แล้วพอเรายิ่งไปเจอวงจรขยายมันจะยิ่งเอาสัญญาณสัญญาณที่ไม่พึงประสงค์เอาไปขยายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเนาะนะครับ ดูให้เรียบร้อย อันนี้โอเคแล้วอ่ะ คราวนี้แนะนำเทคนิคอีกหน่อยนึง ในกรณีที่ถ้าเราดูแล้วเนี่ยมันมันไม่เรียบร้อย มันมันมีรอยดำก็คือฟลักมันไหม้เนี่ยนะครับ เช็ดออกเลย แล้วใช้พู่กันเล็กๆนะครับ ไปแต้มกับน้ำยาเคลือบบอร์ด เคลือบบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ครับ มันมีขายนะ แล้วก็เอามาเคลือบนะครับ ป้ายไปอีกที เหตุผลเพราะว่าเวลาที่เราเช็ดฟลักออกไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีข้อเสียคือว่าตะกั่วมันจะโดนกับอากาศใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะเกิดการออกซิเดชันนะครับ มันก็จะทำให้ตะกั่วเนี่ยมันมีคราบหมองใช้ไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นมีเขาเรียกขี้เกลือมาขึ้นนะครับ ไอ้พวกนี้แหละที่เป็นปฏิกิริยาที่เกิดออกไซด์มาก่อนเนี่ยก็คือแก้ได้โดยการเคลือบเอาไว้นะครับ แต่อย่างนี้เขามีฟลักอยู่แล้วใช่ไหมฮะ เพราะว่าของที่ผมบัดกรีไปมันมันไม่ไม่ได้ไหม้นะครับ เพราะนั้นก็เอาตามนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เห็นไหมฮะ มันก็จะดูโอเคหน่อยนะ ดูใกล้เคียงโรงงานนะครับ แต่ว่าเนี้ยจะเห็นมีอะไรเยิ้มๆหน่อยจริงๆไม่ต้องสนใจนะครับ อันนี้มันเป็นฟลักเป็นแบบที่ไม่ต้องทำความสะอาดออกนะครับ โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ที่เพจหรือว่าที่ Facebook หรือว่าที่ช่อง YouTube Channel เดี๋ยวจะมีพวก ดี ไอ วาย มาเรื่อยๆนะครับ ในคลิปนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ